ก็ทำสมาธิไปแหละ จิตจะรวมก็ให้มันรวมไปนะ แต่ถ้ารวมลงไปแล้วเราต้องมีสติกำกับไว้ตลอด ไม่รวมแล้วเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวแค่นั้นแหละ ถ้ารวมแล้วเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวนะมันจะเก็บกด พอขึ้นมาจากสมาธิเนี่ยจะอาละวาดเลยอารมณ์จะรุนแรง มันคล้ายๆเราไปนอนอยู่ในห้องปลอดเชื้อนานเกินไปนะ ถ้ามีสติกำกับอยู่นะจิตรวมลงไป นะไม่ขาดสตินะ ให้มันอยากพักอยู่นานเท่าไหร่ก็ให้มันพักไป ตอนที่มันขึ้นมาเนี่ย ถ้าจิตมันยังนิ่งๆอยู่ดูกาย พิจารณาร่างกายลงไป นะแต่ถ้าจิตมันถอนออกมา แล้วจิตมันเคลื่อนไหวแล้วเราเห็นดูจิตไปเลย นะให้มันลง แต่ว่ามีสติกำกับไม่ได้ลงไปแล้วไปหลับในอยู่เคลิ้มๆหรือเก็บกดอยู่ข้างในนะ ลงไปได้นะไม่ได้เสีย แล้วลงไปแล้วมีสติกำกับนั่นนะ ถึงเราได้ฌานนะก็เป็นฌานที่ดีเป็นสัมมาสมาธิ นะแต่ถ้าขาดสติมันจะเป็นมิจฉาสมาธิ นะ งั้นถ้ามีสติอยู่ก็ใช้ได้หมดนะ แล้วพอจิตมันถอนขึ้นมา ถ้ามันเห็นจิตทำงานได้ดูจิตไปเลย แต่ถ้าถอนขึ้นมาแล้วจิตมันเฉยๆนิ่งๆนะดูกายพิจารณากายลงไปเลย นะ